สวัสดีค่ะ Luxury กทาโร่ บาย นรมนวันนี้นะคะ เรามาดูว่าคนลักษณะแบบไหนอย่างไรที่คิดถึงคุณอยู่ณเวลานี้นะคะ ให้คุณเลือกหมายเลขที่คุณชอบจากหน้าไพ่ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่หมายเลข สิบสาม นะคะ คนที่คิดถึงคุณณเวลานี้คือคนที่มีลักษณะนิสัยร่าเริงแจ่มใสน่ารัก มีอารมณ์เหมือนเด็กๆค่ะ ส่วนคนที่เลือกหมายเลขหกนะคะ คนที่คิดถึงคุณณเวลานี้คือคนที่มีอารมณ์สองขั้วที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายแล้วแต่อารมณ์ของเขาค่ะ เหมือนเมฆที่เวลาท้องฟ้าโปร่งก็สดใส เวลาเมฆที่มืดดำก็เหมือนอารมณ์ร้ายของเขานั่นแหละค่ะ คนที่เลือกหมายเลข สามสิบหก นะคะ ก็คือคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด ณ เวลานี้สิ่งที่เขาทำกับคุณย้อนไปหาเขา คุณเพิกเฉยต่อเขาทำให้เขาเจ็บปวดและคิดถึงคุณณเวลานี้ค่ะ Luxury กทาโร่ บาย นรมนไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ